สวัสดีครับ ช่องผลบอลของข้าพเจ้าวันนี้จะเริ่มต้นด้วยโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบลีกเฟสนัดที่ หนึ่ง น่าดูทุกคู่ครับ คืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีเตะพร้อมกัน สอง คู่แอตเลติกคลับบิลเบาพบอาร์เซนอลเอาใจช่วยครับ พี เอส วี ไอโฮเฟนพบอูเนียนเซนจีลอสคืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายนตีสองเตะพร้อมกัน สี่ คู่เบนฟิก้าพบคาราบัก เอฟ เค จูเวนตุสพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรอัลมาดริดพบโอลิมปิกมาร์เซย์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบบิยาริอัล คืนวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีเตะพร้อมกัน สอง คู่ โอลิมปิกอสพบปาฟอส เอฟ ซี สลาเวียปรากพบโบโดกลิม คืนวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ตีสองเตะพร้อมกัน สี่ คู่ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบอินเตอร์มิลาน บาเยิร์นมิวนิกพบเชลซี น่าดูมากครับ ลิเวอร์พูลพบแอตเลติโกมาดริด เชียร์หงครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงพบอตาลันตาคืนวันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีเตะพร้อมกัน สอง คู่ คลับบรูซพบ เอ เอส โมนาโก เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพบไบเยอร์เลเวอร์คูเซน คืนวันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน ตีสองเตะสี่คู่ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกาลาตาซาราย แมนซิตี้พบนาโปลี นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบบาร์เซโลนา ไม่ง่ายทั้งคู่ สปอร์ติ้งลิสบอนพบไครัตอัลเมตี้จากคาซัคสถาน ซึ่งนัดต่อไปพวกเขาจะเจอเรอัลมาดริดโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปเอเชีย เอ เอฟ ซี Champions League อีลีท ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่ หนึ่ง สายตะวันออก วันอังคารที่ สิบหก กันยายน บ่าย สองสี่สิบห้า นาที เมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี พบซานเฟรชเซ่ฮิโรชิมา วันอังคารที่ สิบหก กันยายน ห้าโมงเย็นเตะพร้อมกัน สอง คู่ กังวอน เอฟ ซี พบเซี่ยงไฮ้เซินหัว มาชิดาซินเวียพบ เอฟ ซี โซ วันอังคารที่ สิบหก กันยายน ทุ่ม สิบห้า นาที บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบโจโวดารูทซินวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ห้าโมงเย็น อูซานฮุนไดพบเฉิงตูรองเชง ทุ่ม สิบห้า นาที เซี่ยงไฮ้พอร์ตพบวิสเซลโกเบ สายตะวันตกนัดที่ หนึ่ง คืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ห้าทุ่มตรง ชาบาบ อัลอาลีดูไบกาตาร์พบทักเตอร์ซาซีคืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ตีหนึ่งสิบห้า นาที อัลฮิลาลพบอัลดูฮาลี โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่ หนึ่ง วันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีโมฮันบากัน จากอินเดียพบอาฮาวแอนิว เอฟ เค จากเติร์กเมนิสถาน คืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ตีหนึ่งสิบห้า นาที อัลฮุนเซนจอร์แดนพบเซปาฮานจากอิหร่าน วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ห้าโมงเย็น กัมบะโอซาก้าพบอีสเทิร์นสปอร์ตคลับจากฮ่องกง ทุ่ม สิบห้า นาที เทปซานนำดินจากเวียดนามพบราชบุรี เอฟ ซี สองทุ่มสี่สิบห้า นาที เตะพร้อมกัน สอง คู่ อาคาดะจากเติร์กเมนิสถานพบอันดีจานฟุตบอลคลับจากอุซเบกิสถาน เกา เอฟ ซี จากอินเดียพบอัลซาวาราจากอิรัก วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ห้าทุ่มตรงเตะสองคู่ อัลอาลีโดฮาพบอัลคานดิยาจากบาเรน อัลวาเซินจาก ยู เอ อี พบเอสเตกลอ เอฟ ซี จากอิหร่าน คืนวันพุธที่ สิบตีหนึ่งสิบห้านาทีเตะสองคู่อัลนัสเซอร์ เอส ซี พบเอสติกลอดูชานเบจากทาจีกิสถาน อัลมูฮารักจากบาเรนพบอัลเวดัดจอร์แดน วันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน ห้าโมงเย็น เตะพร้อมกัน สาม คู่ คายาอิโลอิโลจากฟิลิปปินส์พบแทมปีเนสโรเวอร์สจากสิงคโปร์ เซลังงอ เอฟ ซี พบแบงคอกยูไนเต็ด ไทโบ เอฟ ซี จากฮ่องกงพบแม็กอาเธอร์ เอฟ ซี จากออสเตรเลีย วันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน ทุ่ม สิบห้า นาที เตะพร้อมกัน สาม คู่ ปักกิ่งกัวอันพบคองอันฮานอย บีจีปทุมยูไนเต็ดพบโปฮังสตีเลอร์ เปอร์ซิบันดุงพบไลออนซิตี้เซเลอร์ส โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปอเมริกาใต้ โคปา ลิเบอร์ตาดอเรส ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบก่อนรองชนะเลิศ แปด ทีมสุดท้าย เช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ตีห้า เวเลสซาสฟิลจากอาร์เจนตินาพบราซิ่งคลับเดออเวลาเนดาจากอาร์เจนเช่นกัน เช้าวันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน เจ็ดโมงครึ่ง ริเวอร์เพลทจากอาร์เจนพบพาลเมรัสจากบราซิล เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน ตีห้า แอล ดี ยู ควิโตจากเอกวาดอร์พบซาวเปาโลจากบราซิล เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน เจ็ดโมงครึ่ง ฟลาเมงโกจากบราซิลพบเอสตูดิอันเตสจากอาร์เจนตินา โปรแกรมฟุตบอล อี เอฟ แอล คาราบาวคัพประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบ สาม คืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พบกริมสบี้ทาวน์ คืนวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ตีสอง เตะพร้อมกัน สอง คู่ เบรนท์ฟอร์ดพบแอสตันวิลล่า คริสตัลพาเลซพบมิลวอล คืนวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ตีสอง สวอนซีซิตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์